เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นระหว่างการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2020 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม B นัดแรกที่พาเกน สเตเดียมกรุงโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กในเกมที่ทีมชาติเดนมาร์กลงสนามพบกับทีมชาติฟินแลนด์ เหตุการณ์สุดช็อกดังกล่าวเกิดขึ้นในนาทีที่ 43 ของเกมเมื่อจู่ๆคริสเตียนเอริกเซน แข้งตัวเก่งของเจ้าภาพวูบล้มลงไปนอนกับพื้นสนาม มีอาการตัวแข็งตาค้าง ทำให้เพื่อนร่วมทีมต้องเข้ามาดูทันทีก่อนจะเรียกทีมแพทย์ให้รีบเข้าไปปฐมพยาบาลอย่างเร่งด่วน หลังจากใช้เวลาปั๊มหัวใจอยู่นานกว่า 10 นาที ทีมแพทย์ได้เคลื่อนย้ายตัวเอริกเซนออกจากสนามเพื่อนำส่งโรงพยาบาล โดยทีมงาน CAPTAIN PANDA จะอัปเดตอาการของแข้งวัย 29 ปีต่อไป อัปเดตล่าสุด 13 มิถุนายน 64 เวลา 0:30 น.ตามเวลาประเทศไทย มีรายงานว่าการเคลื่อนย้ายเอริกเซนไปโรงพยาบาลเป็นไปได้ด้วยดี เจ้าตัวมีอาการทางร่างกายคงที่ ด้านสมาคมฟุตบอลเดนมาร์กเองก็ยืนยันว่าแข้งดังฟื้นได้สติแล้ว และอยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียด อัปเดตล่าสุด 13 มิถุนายน 64 เวลา 1 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยฝ่ายจัดการแข่งขันประกาศว่าเกมนี้จะกลับมาแข่งขันกันต่อให้จบในช่วงเวลาที่เหลือ